สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับศิลปินและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ เรามุ่งเน้นร่วมกับเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนำไปสู่การอนุรักษ์ สืบสานพัฒนา และต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนค่ะ เพื่อขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมตามนโยบายรัฐบาล 5F นั่นก็คืออาหาร ภาพยนตร์ และวิดิทัศน์ผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่น มวยไทย และการอนุรักษ์และขับเคลื่อนเทศกาลประเพณีสู่ระดับโลก หรือจะเรียกย่อๆว่า 5F ค่ะ ซึ่งมีที่มาจาก Food Film Fashion Fighting และ Festival นั่นเอง และสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้ค่ะ เรากลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกันยายน 2564 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ร่วมเชียร์ร่วมกันลุ้นว่าการแสดงใดค่ะบนเวที Youth Talent เยาวชนคนสร้างสรรค์จะได้รับยอดวิวสูงที่สุดในช่อง YouTube ของสถานีวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2564 ค่ะ ซึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะวงนินนาฏกร กับการแสดงรัตนบันเทิงเริงรื่นชื่นมหานครนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ เราได้ให้ความสำคัญกับเครือข่ายทางวัฒนธรรม ทั้งในระดับจังหวัดอำเภอและตำบล ซึ่งในวันนี้เราจึงได้เชิญคุณวชิยาดาชูขาว ประธานสภาวัฒนธรรมเขตดินแดง มาร่วมพูดคุยและมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณประสิทธิ์วงนิน หัวหน้าคณะวงนินนาฏกรจังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งคีตะศิลปินชำนาญงานกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครค่ะ ขอสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันวันนี้ขอแสดงความยินดีกับคณะประสิทธิ์วงษ์นิลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
และขอเรียนเชิญคุณวชิยาดาค่ะ ช่วยกล่าวแสดงความยินดีกับคณะประสิทธิ์วงษ์นิลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในเดือนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันวชิราชูขาวประธานสภาวัฒนธรรมเขตดินแดงขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ประสิทธิ์นะคะที่ได้นำเยาวชนมาสู่รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์คะครั้งนี้ได้รับรางวัลเป็นครั้งที่2แล้วกับกิจกรรมของเราค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็น ช่วงของน้องๆเยาวชน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ
<laughs> แต่ว่านอกจากอาจารย์จะดีใจแล้วบิมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราเนี่ยคงจะอยากรู้เคล็ดลับค่ะ ว่ามีเทคนิคการซ้อมยังไงถึงได้มัดใจคนดูได้ขนาดนี้ ถึงครั้งที่2แล้วมากี่ครั้งก็ได้รับรางวัลนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็เคล็ดลับในการแสดงก็คือเราจะใช้ เยาวชนนักศึกษาหลายๆสถาบันเช่นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันของกระทรวงวัฒนธรรมทั้งหมด
อ๋อ
มาทำการแสดง
คือมีน้องๆจากหลายจังหวัด
เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆครับมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นพี่รุ่นน้องสืบสานสืบทอดกันต่อไป
ไม่ใช่แค่จังหวัดสิงห์บุรี
ไม่ใช่แค่จังหวัดสิงห์บุรีแต่คณะของอาจารย์เนี่ยก็คืออยู่จังหวัดสิงห์บุรี
อาจารย์ค่ะอาจารย์ทำ อ๋อแล้วอาจารย์ทำยังไงถึงได้รวบรวมน้องๆจากหลากหลายสถาบันมาแสดงที่ชุดการแสดงของเราได้อะคะ
ครับ เหมือนเป็นการรวมกันมาซ้อมกันครับเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งอย่างการแสดงที่จัดวันนั้นจะมีระบำอัศวลีลาซึ่งเป็นการประดิษฐ์การรำขึ้นใหม่จากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองระบำพม่ารำขวานแบบลิเก
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทำยังไงถึงได้รวม
แล้วก็จะมีการแสดงที่เป็นมาตรฐานด้วยอย่างชุดฉุยฉายวันทองมโนราบูชายันคือเรารวบรวมความหลากหลายของการแสดงซึ่งมีการแสดงทั้งมาตรฐานและก็ประยุกต์ปรับใช้ขึ้นมาใหม่ด้วย
อันนี้น่าสนใจมากๆทำไมอาจารย์ถึงสามารถรวบรวมทุกคณะมาได้คะทุกสถาบันมาได้เยอะขนาดนี้อะคะ
ครับ คือเหมือนเป็นการกระจายรายได้ให้กับนักศึกษาด้วยครับ
อืม
น้องๆจะได้มีรายได้ในการที่จะไปเป็นทุนในการต่อยอดในการศึกษาต่อไป
แสดงว่าก่อนที่จะมาร่วมแสดงมาร่วมซ้อมกันเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คือบางทีก็ไม่รู้จักกันแต่เรานำมารวมกันเราดูความเหมาะสม
อาจารย์เป็นคนกลางในการพาน้องๆมา
เป็นคนกลางในการติดต่อน้องๆมาครับ
แล้วอย่างนี้การแสดงอาจารย์เป็นคนที่ช่วยคิดเรื่องการแสดงด้วยไหมคะ
เป็นคนคิดชุดการแสดงแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจะมีชุด ทำชุดไว้เพื่อให้แสดงจะเป็นชุดของที่บ้านทั้งหมด
ชุดการแสดงที่มาแสดงบนเวทีครั้งนั้น
ใช่ครับใช่ครับ อย่างชุดลิเกชุดหนึ่งก็ตกประมาณ40,000-50,000 บาทขึ้นไป
โอ้โห สมควรแล้วค่ะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ
คือแบบว่าอยากให้ผู้ชมแบบว่าออกมาแล้วเขาว้าวเขามีความสุขในการรับชมอะครับ คือเราก็มีความภาคภูมิใจว่า ชีวิตเราทำอะไรไม่ได้มากนอกจากร้องร้องรำรำเต้นเต้นแต่ เราภูมิใจที่ว่าเป็นการอนุรักษ์สืบทอดสืบสานต่อไปให้กับเยาวชนรุ่นหลังซึ่งเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้เด็กเยาวชนเนี่ยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นอกจากอาจารย์จะภูมิใจแล้วพวกเราก็มีความสุขมากค่ะที่ได้รับชมการแสดงสนุกๆแบบนี้เมื่อกี้ขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าในการแสดงเนี่ยมีกี่ชุดมี3ชุดการแสดงใช่ไหม
ครับ ทั้งหมด 8ชุดครับ
8 ชุดการแสดง
ครับ8 ชุดการแสดงรู้สึกว่าจะเป็นระบำอัศวลีลาซึ่งแต่งเป็นชุดลิเก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการขี่ม้าของกรมศิลปากร ในละครกับการขี่ม้าของลิเกก็จะแตกต่างกัน
อ
คือใช้เพลงเดียวกันแต่
ื ม
ลักษณะลีลาท่าทางก็จะแตกต่างกัน
โอ้โหใช้เวลานานไหมคะในการฝึกซ้อม8ชุดการแสดงเลยนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณทางวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองที่ประดิษฐ์ระบำชุดนี้ขึ้นมาให้เยาวชนได้สืบทอดสืบสาน
ที่บอกว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองประดิษฐ์ขึ้นมานี่เป็นยังไงคะอาจารย์ช่วย
เป็นการแสดงที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่คือทุกๆแห่งของวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเวลานั้น1ปี1ครั้งก็จะมีการประดิษฐ์การแสดงขึ้นมาใหม่
หรือพูดง่ายๆว่าเป็นวิทยานิพนธ์ของน้องๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นการแสดงใหม่
อ๋ออันนี้คือน่าสนใจมากและบิมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ
ว่าเวลามีการสอบศิลปนิพนธ์หรือว่าทำวิทยานิพนธ์เนี่ยน้องๆที่เรียนนาฏศิลป์เขาจะต้องมีการประดิษฐ์การแสดงขึ้นมาใหม่
ครับ ครับเป็นการบูรณาการขึ้นมาใหม่ของชุดการแสดง
นั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้ในประเทศไทยของเราก็มีการแสดงชุดใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากในทุกๆปี
ใช่ครับวิทยาลัยนาฏศิลป์มีทั้งหมด13แห่ง
อ๋อ
ก็จะคิดกันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นงาน4ภาคเป็นงานวัฒนธรรมซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนจัด
ค่ะ อื
ซึ่งก็จะมีการเสนอผลงานการแสดงชุดใหม่ๆขึ้นมา
ม
คืออันไหนที่เราชอบเราดูแล้วแบบ สื่อออกไปแล้วคนดูชอบเราก็จะหยิบจับชุดนั้นออกมาทำการแสดง
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะทีนี้พอกลับไปฟังชื่อชุดการแสดงนั่นก็คือการแสดงรัตนบันเทิงเริงรื่นชื่นมหานคร
ครับ ครับ
ชื่อการแสดงคือดูว้าวดูน่าสนใจมากเลย
ดูแล้วแบบว่าให้คนดูมีความสุข
<laughs> ใช่ค่ะ
เน้นให้ผู้ชมมีความสุข
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้คือคิดแค่ว่า คือเน้นเลยว่าอยากให้คุณผู้ชมมีความสุข
รัตนบันเทิงก็คือเป็นความบันเทิงของการแสดง
ค่ะ
ระบำที่แบบว่าออกมาแล้วทำยังไงให้ผู้ชมดูแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยครับ
แล้วการเลือกทั้ง8ชุดการแสดงมาอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันแบบนี้คะอาจารย์ใช้หลักอะไรในการเลือก
เอาความหลากหลาย ดูแล้วแบบได้ความหลากหลายของการแสดง
ความหลากหลายที่ว่านั่นคืออะไรบ้างคะ
คือความแตกต่างกันไปของรูปแบบของการแสดงมีทั้งการแสดงมาตรฐานการแสดงสนุกสนาน ชุดเครื่องแต่งกายสวยอะไรอย่างเงี้ยครับเน้นตรงนั้น
โอ้โหฟังแบบนี้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รับชมการแสดงคงจะรีบ เปลี่ยนหน้าไปดูการแสดงแล้วค่ะเพราะว่าน่าสนใจมาก
คือนักแสดงอาจจะเข้าไม่ถึงผู้ชมเพราะว่ามันเป็นการออนไลน์แต่ผลดีของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคือ
ค่ะ
การออนไลน์เนี่ยมันได้ไปทั่ว มันไม่ได้ว่าเรารำที่กรุงเทพแล้วดูที่กรุงเทพอย่างเดียวแต่นี้ไปทุกจังหวัดจนถึงทั่วโลก
อืม ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการแสดงออนไลน์แล้วตอนฝึกซ้อมล่ะคะอาจารย์
เราก็จะมีวันเวลาที่นัดกันในการฝึกซ้อม
มีเทคนิคในการซ้อมยังไงบ้าง
แล้ว ก็ส่งบางทีส่งเป็นสื่อออนไลน์กันไปนัดท่ารำเพราะเดี๋ยวนี้นักศึกษาก็นัดท่ารำแบบบางทีน้องเขาได้ต่อระบำชุดนี้มาแล้วเราก็ต้องคัดสรรคนที่รำระบำพวกนี้ได้จริงๆ
คือซ้อมผ่านช่องทางออนไลน์เลยเหรอ
คือเขาอาจจะเรียนระบำชุดนี้มาแล้วเราก็ดูบุคลากรที่เหมาะและสมควรในการที่จะมาแสดงระบำชุดนี้
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้อาจารย์ มีนโยบายในการส่งเสริมนักเรียนทั้งในโรงเรียนแล้วก็วิทยาลัยในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ยังไงบ้างอะคะ
ก็มีการแบบว่าให้แบบว่าสืบทอดตั้งแต่รุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้อง
อืม
เยาวชนรุ่นใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมา
ปัจจุบันนี้มีน้องๆที่เขาสนใจในเรื่องของนาฏศิลป์เยอะไหมคะ
ก็พอมีครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับเด็กรุ่นใหม่
คิดว่าไม่ต้องกังวลว่านาฏศิลป์จะหายไป
ไม่ต้องกังวลครับไม่หายไปแน่นอนครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ อยากจะถามท่านประธานอีกนิดนึงค่ะทางสภาวัฒนธรรมมีส่วนในการส่งเสริมแล้วก็มีนโยบายในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะในเรื่องของการส่งเสริมน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เขตของเราค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วสภาวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครนะเราได้มีนโยบายในเรื่องของ ด้านนี้มาโดยตลอดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเยาวชนนะคะก็ได้เข้าไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั้งแต่เรื่องของมารยาทไทยในเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะแล้วเรื่องของการร้องรำทำเพลงนะคะเข้าไปส่งเสริมเรื่องของดนตรีลูกทุ่งลูกกรุงตามที่โรงเรียนเขาถนัดแล้วเราก็
ค่ะ
หางบประมาณบ้างไปช่วยในเรื่องของความรู้ที่เราลงไปบ้างนะคะก็คือได้ทำมาตลอดนะคะโดยเฉพาะของเขตดินแดงตอนนี้เราไปส่งเสริมเรื่องของกลุ่ม To be number one นะคะซึ่งเขาได้รวมตัวกันอยู่แล้วนะคะแล้วพวกเราก็ลงไปเพื่อที่จะ
อืม
สานต่อให้กับพวกเขานะคะก็ได้ทำกันมาตลอดค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเรียกว่าสนับสนุนเต็มที่ เยี่ยมมากๆเลยค่ะวันนี้เราได้เห็นแบบทักษะของน้องๆแล้วก็ได้เห็นความได้เห็นการสนับสนุนของผู้ใหญ่จากหลากหลายฝ่ายที่ให้การสนับสนุนน้องๆเยาวชนทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่อาจารย์ประสิทธิ์นิดนึงค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าในการแสดงเนี่ยมีการแสดงหลากหลายภาคความหลากหลายใช่ไหมคะที่มารวมกันเป็นการแสดงที่มาจากภาคไหนบ้างคะอาจารย์พอจะ
ครับ ครับ อันนี้จะเน้นไปเป็นทางภาคกลางทั้งหมดเลยเพราะว่าเราจะเน้นภาคกลาง
อืม เน้นภาคกลางทั้งหมด
ครับเพราะว่าจะมีวันนั้นจะมีรู้สึกว่าจะมีอัศวลีลามโนราบูชายัน
ค่ะ
ซึ่งมโนรานี่ก็จะเป็นการรำที่แบบมาตรฐาน รำฉุยฉายวันทองอย่างเงี้ยครับเป็นการแสดงที่มาตรฐาน
ค่ะ
ครับแล้วก็ระบำพม่าลำขวานแบบลิเกอะไรเงี้ยครับแววพัชนีซึ่งถือพัดก็เป็นระบำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
อ
แล้วก็อืย่างศูนย์เยาวชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็สนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่ๆตั้งแต่
ม
รับตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่8ขวบอะครับเข้ามาเรียนของศูนย์เยาวชนใน
8 ขวบ
ใช่ค่ะ
กรุงเทพมหานครมีทั้งหมด30กว่าแห่ง
โอ้โห
จะเรียนช่วงเย็นนะครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นช่วงโควิด
ค่ะ
ครับแต่ถ้าก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีโควิดก็จะเด็กๆก็จะมาเรียนทุกเย็นอย่างของกองการสังคีตก็จะมาเรียนดนตรีไทยที่กองการสังคีตมาเรียนตีขิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เด็กที่สุดก็คือ8ขวบ
8ขวบครับ
8ขวบที่เข้ามานี่เขามาเพราะว่าแบบอยากเรียนจริงๆหรือว่าคุณพ่อ
ใช่ครับเป็นเด็กที่แบบว่าอยู่บ้านตามนั้นบางคนก็แบบว่าอยู่ไกลกว่าเขตนั้นก็มาเรียนที่ดินแดงเหมือนกันครับ
โอ้โหมั่นใจได้ว่านาฏศิลป์ไทยไม่มีวันจางหายไปแน่นอน
ไม่มีวันจางหายแน่นอนครับ
เพราะว่ามีน้องๆคอยต่อยอดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีทั้งหมด8ชุดการแสดงที่มาแสดง
ครับ
ในการแสดงในวันนั้นชุดไหนยากที่สุดคะอาจารย์
ถ้ายากที่สุด มันน่าจะเป็นพวกรำมาตรฐาน
รำมาตรฐาน
ครับเพราะมันจะโชว์ฝีมือแบบโชว์เดี่ยวรำเดี่ยวอะไรเงี้ยน่าจะค่อนข้างยากแล้วก็เวลาที่รำออกไปต้องให้ถูกต้องตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนไว้
อ
จะมาปรับท่าหืรือมาคิดท่าเองไม่ได้ถือว่าเป็นการที่ผิด
ม
เราต้องอนุรักษ์ความเป็นมาตรฐานเอาเข้าไว้ครับ
อ๋อ รำมาตรฐานก็จะแตกต่างกับรำที่น้องๆคิดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการซ้อมอีกนิดนึงค่ะเพราะว่ามีบางชุดการแสดงที่มีน้องๆมาร่วมการแสดงในชุดนั้นเนี่ยหลายคน
ครับ ครับ
ตอนซ้อมนี่ซ้อมกันยังไงคะ
เหมือนกับว่าเขาได้เรียนในวิชานั้นมามันเป็นหลักสูตรที่เขาได้เรียนยกตัวอย่างอย่างเช่นฉุยฉายวันทองเนี่ยเราก็ต้องดูกับคนที่ได้ต่อกับ ท่านที่ได้รำฉุยฉายวันทองไว้รำสวยมากอย่างเงี้ยคุณครูที่ได้ถ่ายทอดไว้
ก็เหมือนเดิม
เราก็จะสืบหาอย่างน้องที่รำฉุยฉายวันทองนั้นเป็นนิสิตจุฬา
โอ
ครับเรียนจุฬาเราก็จะคัดสรรนิดนึงเพราะว่า
้
เหมือนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้โอกาสที่จะมาแสดงให้เยาวชนมาแสดงก็ต้องเอานักแสดงที่มีคุณภาพ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลย
ที่จะออกสื่อไปใช่ครับ
เรายังคงต้องเน้นกับน้องๆที่ได้เรียนมาโดยตรง
ต้องเน้นความมาตรฐานได้เรียนมาจริงๆ ครับ
แล้วพอเราจะต้องมารวมกลุ่มกันนะคะมารวมกลุ่มกันที่เวทีของเราเลยไหมคะ
มารวมที่เวทีเราเลย ก่อนหน้านั้นก็จะบอกนะซ้อมอันนี้มาก่อนนะ
อ๋อถึงได้เน้นว่าต้องเป็นน้องที่เรียนด้านนี้มาโดยตรงทุกคนจะต้องเรียนบทนี้บทนี้มา
เราก็จะถาม ใช่ครับ อย่างคนที่รำมโนราพอขั้นชุดหนึ่งเขาก็จะมารำฉุยฉายวันทองก็จะเป็นเซตของเขาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเป็น
หนึ่งคนแสดงหลายชุด
หนึ่งคนก็แสดงหลายชุดเพราะว่าตอนนี้เป็นมาตรการว่าต้อง จำกัด
รวมตัว
จำนวนคนห้ามรวมตัวเกินณตอนนั้นที่
ค่ะ
ณเดือนกันยาก็เป็นช่วงที่ยังมีโควิดเยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะอาจารย์อันนี้คือเหมาะสมมากๆที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ต้องยกความดีความชอบให้กับนักแสดงด้วยทุกคนทุกท่าน
โอ้ขอตบมือเลยค่ะ
ครับ
คือไม่คิดว่าน้องๆเนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนการแสดงในแต่ละชุดการแสดงด้วย
ครับ
หนึ่งคนหนึ่งเยอะที่สุดหนึ่งคนแสดงกี่ชุดการแสดงคะอาจารย์
น่าจะคนละสี่
คนละสี่
สลับกันเลยครับวันนั้นสลับกันเลย ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงแล้วก็สลับชุดกัน
ทั้งซ้อมชุดการแสดงเครื่องแต่งกายนี้ต้องเปลี่ยนด้วยแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ เปลี่ยนด้วยครับบางถ้าแต่งเครื่องก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องเย็บทั้งตัว ใช้ด้ายเข็มเย็บเนาทั้งตัวครับ อย่างมโนราก็ต้องเย็บ
แล้ว โอ้โหแล้วก็เปลี่ยนชุดการแสดง
เปลี่ยนชุดกัน
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs>
อันนี้ยังอึ้งอยู่ค่ะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าหนึ่งคนก็น่าจะแน่นอนก็หนึ่งการแสดงสองการแสดงใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับท่าน
แต่นี่คือหนึ่งคนสี่ชุดการแสดงเลย
คือถ้าแบบว่าการแสดงชุดหนึ่งถ้ามันนานเกินไปอย่างสมมติว่า ชุดเดียวแต่รำเป็นครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผู้ชมก็อาจจะเบื่อ เพราะว่ามันไม่ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อืม
มันใช้คำว่าระบำก็ต้องเป็นชุดเป็นตอนชุดหนึ่งอย่างมากไม่เกิน8นาทีถึง10นาทีนี่ก็ถือว่านานแล้ว
เทคนิคในการจัดการแสดงหรือว่าคิดชุดการแสดงแต่ละครั้งของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีเทคนิคยังไงบ้างคะ
เหมือนเป็นกราฟอะครับตั้งแต่เบาไปถึงสนุก คือไม่ใช่ว่าพอสนุกแล้วลงมาแบบช้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับเหมือนเป็นแบบ
ต้องวางกราฟไว้ก่อน
วางกราฟไว้ก่อนครับ
มีแบบการแสดงชุดไหนที่เรารู้สึกว่าเป็น มันยากมากที่แบบเคยมีไหมคะช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าคิดไม่ออกแล้วว่าจะเป็นชุดการแสดงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอาจารย์น่าจะเคยทำชุดการแสดงมาเยอะแล้วเคยมีช่วงเวลาแบบนั้นไหมคะ
แต่ส่วนมากต้องขอบคุณเพราะว่าทางนี้จะเป็นคนให้โจทย์เราไป
อ๋อ
ว่าจะเน้นว่าขอเป็นการแสดงภาคกลาง ต้องขอบพระคุณทางเนี้ยกรมส่งเสริมก็จะบอกไอเดียไปว่า
ค่ะ
รอบนี้พี่ขอเป็นพื้นเมืองอีสานนะขอเป็นล้านนานะ
ค่ะ
หรืออาจจะขอเป็นภาคกลางคือเราทำได้ทุกภาคอะครับ
request ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้หมดครับได้หมดฮะ
อยู่ๆวันหนึ่งก็อยากจะได้ทั้งภาคใต้
เป็นทีมที่แบบด้านได้มาหมดครับแต่ก็คือต้องเอาใต้แท้ๆเราก็ต้องหาบุคลากรอย่างนักเรียนที่มาเรียนสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อาจจะจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช
ค่ะ
พัทลุงซึ่งเขาก็จะถนัดทางใต้ คือไม่ใช่ว่าการแสดงชุดใต้แต่เอาคนภาคกลางมาเล่นมันก็ แล้วแต่
อาจารย์ไปรวบรวมไปรู้จักน้องๆได้ <laughs> ทุกมหาวิทยาลัยอย่างนี้ได้ยังไงคะ
มันเหมือนสืบทอดกันต่อๆกันนะรุ่นพี่ฝากรุ่นน้องแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีคณะแสดงอย่างนี้เขาก็จะมายินดีในการแสดงเราก็ต้องคัดเลือกนักแสดงที่มีคุณภาพจริงๆแต่บางคนเขาก็เก่งเขาหลากหลายคือเขารำได้ทั้งภาคกลาง
อืม ค่ะ
ภาคเหนือเขาก็รำได้คนที่แบบเขาใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้านนาฏศิลป์
เยอะไหมคะน้อง
มันไม่มีขีดจำกัดไม่มีการจำกัด
ๆเยอะไหมคะน้องๆที่สามารถแสดงได้
ในคณะทั้งหมดก็มีตก
หลายภาค
30-40 คนนะครับที่รวบรวมไว้เพราะเวลานั้นเราทำขบวนเป็นร้อยๆคนเราก็ทำ
ขบวนเป็นร้อยๆคนนั่นคือ
คือแบบเวลาขบวนแบบบริษัท organize จ้างเราไปอย่างงี้
ค่ะ
ก็สามารถทำให้เขาได้
อ๋อ
ภาคละ 100 คนอะไรเงี้ยเราก็ยินดีทำให้
โอ้โหอย่างนี้คือถือว่าเป็นการสร้างรายได้น้องๆด้วย
แบบเปิดกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเปิดรายได้ให้กับนักศึกษา
เยี่ยมมากเลยค่ะ
บางคนยังไม่ต้องใช้เงินจากคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ
แล้วมีน้องๆที่เขาไม่ได้เรียนทางด้านนาฏศิลป์
มีรายได้ตรงนี้
ไม่ได้เรียนทางด้านนี้โดยเฉพาะแล้วมาเป็นหนึ่งในคณะของเรามีไหมคะ
ส่วนมากต้องเรียนนะครับแล้วก็มาจากราชภัฏก็มี
อื
ครับบ้านสมเด็จอะไรเงี้ยมีแบบมันมีหลากหลายแต่ถ้าให้สายนาฏศิลป์โดยตรงก็จะเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ม ค่ะ อ๋ออย่างน้อยก็คือ
ทุกวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็จะขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วถ้าเป็นน้องๆมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคะที่เขายังไม่ได้ ก่อนจะต้องเป็น
คือนาฏศิลป์มันจะมีตั้งแต่มัธยมก็มี
อ๋อก็จะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่เข้ามา
ครับก็อาจจะมีครับเพราะว่ามัธยมบางมัธยมเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้นาฏศิลป์โดยตรงแต่ก็มีอาจารย์ที่ไปถ่ายทอดเก่งๆก็มี
ค่ะ
ที่ประกวดพวกชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ยนั่นคือมัธยม
อ๋อ
นั่นคือมาจากสายมัธยมแต่เขาเก่งไงเขาแบบคุณครูที่ถ่ายทอดเขาเก่งจริง
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่า
ๆเหมือนเป็นแค่ชมรมเนี่ยเขาสามารถแบบถ่ายทอดออกมาได้แบบเก่งมาก
เยี่ยมมากเลยค่ะแสดงว่าอาจารย์ก็มีเครือข่ายเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็พอมีครับ
โอ้โหไม่น่าจะพอมีแล้วค่ะ <laughs> มาได้แทบจะทุกจังหวัดแทบจะทุกภาคขนาดนี้ที่ผ่านมาที่อาจารย์ได้มาร่วมแสดงทั้งในรายการลีลาศิลป์ศิลปินพื้นบ้านทั้งในรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์มีครบทุกภาคหรือยังคะที่นำมาแสดง
รู้สึกว่าจะเป็นมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งนั้นที่ไม่ได้รางวัลนะครับจะมีทั้งเหนือกลางใต้อีสานเลยมาครบเลย
โอ้โห
เป็นรวมในการแสดงชุดเดียว8ชุดซึ่งจะเป็นเหนือ2อีสาน2ใต้2แล้วก็กลาง2เป็นการแสดงชุด4ภาค
ต้องแก้มือแล้วค่ะเราต้องมาอีกรอบนึง <laughs> ต้องมาอีกรอบแล้วค่ะโอ้โหความสามารถคือหลากหลายมากแล้วบิมชอบส่วนตัวชอบมากๆสำหรับการแสดง
ขอบพระคุณครับ
ของแต่ละภาคแล้วยิ่งมารวบรวมกันเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นการแสดงของแต่ละภาคส่วนตัวบิมรู้สึกว่าเป็นการแสดงที่ค่อนข้างให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเพลิดเพลินทีนี้นอกจากในเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วอะค่ะในเรื่องของท่าทางอะไรเงี้ย
ครับ
inner ของนักแสดงนี่เขาจะต้องซ้อมด้วยไหมคะ
เขาก็ต้องซ้อมด้วยมันจะมีพรสวรรค์เฉพาะตัวเขา
inner ที่ต้องแสดง
ที่จะสื่อยังไงออกไปให้ผู้ชมรับชมแล้วมีความสุขเราก็จะคัดเลือกเด็กที่แบบว่ามาแล้วหน้าตาต้องยิ้มแย้มนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
มันต้องเปลี่ยนชุดต้องช่วยเหลือตัวเองได้ต้องแบบ สามารถเข้าไปก็แบบ ปุ๊บปั๊บใส่ได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ง่ายๆนะคะการจะเป็นนักแสดง
ครับบางทีเขาไม่ได้ผ่านแค่ว่าในประเทศบางทีถ้าไปต่างประเทศก็จะใช้คนน้อยๆ
ค่ะ
ก็ต้องอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนชุดซึ่งไอ้เรื่องการเปลี่ยนชุดเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องไม่ยากสำหรับเขาเลยอะครับ
บิมเชื่อว่าต้องมีน้องๆเยาวชนหลายคนที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งในนักแสดงแบบนี้บ้างการจะเป็นนักแสดงที่ดีได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะอาจารย์
คือหนึ่งใจต้องรักก่อนเลยครับ
หนึ่งใจต้องรัก
ครับ
ต้องมีอะไรอีกคะ
มันคือมันต้องใจรักอะครับรัก
ใจรักอย่างเดียวมาเลย
ใช่ครับต้องมาก่อนเลยคือมีพรสวรรค์มีใจรักครับ
ค่ะ โอ้โห
อย่างนาฏศิลป์เขาก็จะดูแบ่งออกไปว่าสำหรับเด็กผู้ชายก็จะแยกออกเป็นโขนพระโขนยักษ์โขนลิงตามลักษณะร่างกายสรีระ ถ้าผู้หญิงก็จะแบ่งเป็นละครพระละครนางคือถ้าสูงหน่อยก็จะเป็นตัวพระสำหรับผู้หญิงถ้าตัวไม่สูงมากก็จะเป็นตัวนาง
เคยมีน้องๆคนไหนไหมคะที่เขาอาจจะเขามีใจรักแบบเต็มร้อยเลยแต่ทักษะเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานมากแล้วมาขอฝึกอาจารย์
มันอยู่ที่ความพยายามนะครับถ้าอย่างนั้นบางคนเขาเรียกว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็ต้องมีพรแสวง
มีเยอะไหมคะ อืม
คือแบบแสวงที่จะแบบขยันที่จะนั่น คือแต่บางคนเนี่ยเขามาเขาถึงเขาเป๊ะเลยคือแบบเขามีพรสวรรค์ไงครับ
แสดงว่าคณะวงนินนาฏกรพร้อมรับทุกคนแต่ขอให้มีความพยายามมีใจรักเต็มที่โอ้โหน่าชื่นชมมากเลยค่ะประธานขานี่คือหนึ่งอย่างที่น่าสนับสนุนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้ท่านประธานพูดอะไรถึงคณะวงนินนาฏกรอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะก็คงต้องฝากให้เป็นความหวังของกับคนทุกคนไม่ว่าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะเพราะว่ารู้สึกวงนี้จะอยู่ ของสิงห์บุรีใช่ไหมคะเริ่มต้นนะคะแต่ว่าเราก็อยากให้กรุงเทพมีแบบนี้บ้าง
ใช่ครับ ครับ ครับ
<laughs> นะคะ
แต่โดยส่วนตัวผมก็ทำงานเป็นข้าราชการที่กรุงเทพมหานคร
โดยสภาวัฒนธรรม ได้ ค่ะก็ยินดีที่จะต้องฝาก ความหวังไว้กับท่านด้วย
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดในครั้งนี้นะคะช่วงเวลานี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณวชิยาดาชูขาวประธานสภาวัฒนธรรมเขตดินแดงได้เกียรติมอบโล่รางวัลแก่ผู้ชนะได้แก่อาจารย์ประสิทธิ์วงนินหัวหน้าคณะวงนินนาฏกรจังหวัดสิงห์บุรีปัจจุบันรับราชการตำแหน่งคีตศิลปินชำนาญงานกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครกับการแสดงชุดรัตนบันเทิงเริงรื่นชื่นมหานครค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคณะวงนินนาฏกรอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนจากกันในวันนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยกล่าวอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่จัดการแสดงออนไลน์เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในครั้งนี้เป็นการดำรงรักษาสืบทอดวัฒนธรรมไทยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมาที่นี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ได้นำรายการดีๆสู่ท่านผู้ชมค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณวชิยาดาชูขาวค่ะประธานสภาวัฒนธรรมเขตดินแดงแล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์วงนินอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคณะวงนินนาฏกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในทุกๆเดือนค่ะสำหรับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนหน้านั่นก็คือเดือนตุลาคมโรงเรียนไหนการแสดงใดจะได้รับรางวัลชนะเลิศสามารถติดตามได้ค่ะผ่านทางรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเรานั่นเองค่ะแต่ว่าในวันนี้รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเรานะคะหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีค่ะช่วงเวลานี้บีมและทั้งสองท่านต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ